อะไรนะ อันนี้มันอะไรวะ V V S อะไรสักอย่างเนี่ย ฮะ เอา V S Laser ดูดิ ตบนิด แค่แบบสะบัดนิดเดียวลูกมันก็วิ่งลงพื้นดีแล้วอะ ก็ต้องลองอ่ะ เร็วดิ ก็ต้องมาลองตีดิ จะได้รู้ว่าเหนื่อยไม่เหนื่อย ดูดิ ดูดิ นี่แค่สะบัดนิดเดียวเองอะ เด้งดีมากเลยครับ เฮ้ยแต่ไม้มันตีดีนะเนี่ยไอ้ไม้เนี้ย ดี ตีเหนื่อยดิ ตบมาหน่อยเด้อ ตบมาหน่อยเด้อ ตบแรงอย่างวะ เอาเด้อ ตบมาให้ให้รับหน่อยเด้อ รับดีว่ะ รับดีว่ะ
<laughs>
รับดีว่ะ
ก็เชียร์เหรอ
รับดีว่ะ รับดีว่ะ
โก้บอกได้
รับดีว่ะ
<laughs>
รับดีว่ะ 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 ลูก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  รับดีว่ะ รับได้ทั้งวันเลย รับได้ทั้งวันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ
อี พี ที่เจ็ดสิบสอง อี พี ที่เจ็ดสิบสองแล้วสำหรับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้รับไม้ตัวใหม่ของ วี เอส เข้ามาก็คือไม้ RAZOR ก็คือตัวนี้เลยนะ รุ่นเดียวสีเดียว ไม่มีสีให้เลือกสีเดียวเลยนะ ตัวนี้เข้ามานะคะ ตอนนี้ก็คือยังเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่กระแสในโซเชียลอยู่เพราะ วี เอส เขาจะโพสต์โปรโมทเยอะมากๆสำหรับรุ่นนี้นะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปได้เนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวท็อปของทาง วี เอส เขาที่ได้นำเสนอเข้ามา นะ ตัวนี้ตีแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็เราจะมีการรีวิวด้วย ถ้ายังไงเดี๋ยวลูกค้าจะได้เห็นในส่วนของภาพรีวิวก็คือ โดยนิกก็จะเป็นคนรีวิวให้ดูนะคะ ก็ทีนี้ก็ถามนิกก่อนว่าไม้ตัวนี้มันมีจุดเด่นยังไงบ้าง เพราะว่าเขาได้ใช้ไม้ตัวนี้
ไม้ตัวนี้นะครับ เฟรมหัวหัวใหญ่นะครับ เป็นไม้บุกนะครับ อันนี้ไม้บุกแบบบุกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่า มันเพิ่มความสามารถพิเศษของมันเข้ามาคือมันเป็นเฟรมตัดอากาศนะครับ ปกติไม้หนักหัวมันหนักอ่ะ มันก็จะค่อนข้างที่จะช้านิดนึง แต่เนี้ยมันทำเป็นเฟรมตัดอากาศออกมา แต่มันอัดลูกออกไปได้ดีมากเลยนะไอ้ไม้เนี้ย
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าถ้าเทียบกับ เค หก อย่างเงี้ย
น่าจะพอๆกันเลยนะแล้วก็น่าจะพอได้อยู่นะ แต่อันนี้มันแต่ผมตีอันนี้ผมชอบเลย แล้วมันตีมันตีได้ทั้งวันอ่ะ มันตีได้ไม่เมื่อยนะไอ้ไอ้ไม้เนี้ย
คือทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่ฟรีคอ
ไม่ใช่
แต่มันก็ถือว่าเป็นก้านแข็ง
มันตีมันตีแล้วมันไม่ล้า มันตีได้ตลอดอ่ะอันเงี้ย
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นก้านแข็งปะ
ไม่รู้อ่ะก้านกลางหรือเปล่า
อืม
น่าจะเป็นก้านกลางแต่ตีมันอ่ะมันอัดลูกออกไปมันดิ
อืมแล้วถ้าสมมติคนตีแรงไม่ถึงอะ
รับรับ รับก็เร็ว
ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ รับเร็วแน่นอน เพราะมันเป็นเฟรมตัดอากาศยังไง มันก็รับเร็วตบก็แรง ตบหนักสะบัดไม้เร็วดี แต่ว่ามันมีน้ำหนักที่หัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
แล้ว อ่าแล้วเขาก็จะมีบอกนิดๆเข้ามาด้วยว่าตัวนี้มันมีในเรื่องของตัวน้ำหนักหัวเข้ามาบวก นะในในไม้ด้ามนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นละกันที่อันเนี้ยเราได้มีการทำการรีวิว แล้วก็เป็นการใช้ไม้จริงของเขาในตัว RAZOR ที่ตอนนี้บอกเลยว่า วี เอส เขาโปรโมทหนักมากสำหรับรุ่นนี้นะ โปรโมทแบบเปิดทางช่องทางไหนก็เจอสำหรับ RAZOR ตัวนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อที่
เบอร์โทรด้านล่างครับ Line แอดนะครับโซไออินสตาแกรม Facebook ทุกช่องทางการติดต่อไฮไฟก็ด้วยอะไรอะไรก็ได้นะครับแต่ต้องเต้นด้วยนะ
อ่าหรือ
ถ้าไฮไฟอ่ะ ต้องมีเพลงประกอบด้วยนะ
อ่ะ หรือจะเข้ามาดูเองไม้จริงที่นี่ก็ได้ แต่บอกก่อนนิดนึงว่า ด้วยตอนเนี้ยไม้ตัวนี้เขากำลังตีตลาดอยู่นะ ตอนเนี้ยบอกเลยว่าแข่งกันขายแข่งกันซื้อ เพราะฉะนั้นมีจำนวนจำกัดนะ ก็รีบกันนิดนึงนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นะ ถ้าไงตู่และนิกก็ฝากไว้ด้วยละกัน แล้วก็ อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะมีไม้หรือมีสินค้าตัวอื่นที่จะมานำเสนอนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่มันมาใหม่ๆ หรือเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ในช่วงการถ่ายทำ อี พี เราจะเอามานำเสนอทันทีนะ ถ้ายังไงวันนี้ตู่และนิกก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ฝากติดตาม อี พี ทุกๆ อี พี ในช่อง YouTube ของ Tananon ด้วยนะคะ แล้วก็ ใครที่สนใจมาตีแบดก็เจอกันได้ที่คอร์ต Tananon Badminton นะคะ อยู่ถนนราชพฤกษ์บางกลาง ตรงข้ามกับแมคโดนัลล์เนาะ วันนี้ตู่และนิกก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
<laughs> ฟาดหน้าตัวเอง